只此今生就这样已足够。
ตอนที่ 64 ดี หากฉีเสินเช่อเพียงเพราะโมโหก็เสียกิริยาสุขุมได้ง่าย ย่อมไม่มีทางได้รับการยกย่องในสถานศึกษาซั่งอิน ลูกหลานสกุลฉีเป็นแม่ทัพในซีชู บุกฝ่ากลางสมรภูมิอย่างห้าวหาญไม่กลัวตาย เมื่อเป็นขุนนางบน ก็รู้จักพลิกแพลงปรับเปลี่ยน ทำให้สกุลฉีรุ่งเรืองไม่เสื่อมถอยในราชสำนักซีชู ฉีเสินเช่อใบหน้าดังหยกยอดศิราภรณ์แขวนกระบี่ยาวที่วางเอว บัณฑิตแขวนกระบี่เป็นเรื่องปกติธรรมดาของสถานศึกษาซั่งอิน บางคนยิ่งกว่านั้น เด่นชัดว่ามือไม้ไร้เรี่ยวแรงจะจับไก่แต่แบกขวานยักษ์ ดูน่าตลกขบขัน สถานศึกษาซั่งอิน แต่ไหนแต่ไรมาผ่อนปลนต่อเรื่องนี้ ขอเพียงอย่าใช้อาวุธทำร้ายคน จะถืออาวุธ18อย่างในคราวเดียวก็ไม่ห้ามปราม แต่ส่วนมากจะแขวนกระบี่เขาเห็นบุรุษผู้นั้นเดินเชื่องช้าเข้ามา ตลอดทางถูกเด็กหญิงผูกแกละปั้นลูกหิมะปาใส่ตัวเขา หมอนี่ก็ไม่โมโห ปล่อยให้ลูกหิมะลูกแล้วลูกเล่าปาใส่ร่าง เมื่อใกล้ถึงศาลา ก็ยกมือปัดปัดเศษหิมะที่ติดเต็มตัวออก ก่อนส่ายศีรษะ ยกรองเท้าขูดขูดกับมุมศาลา เหมือนกลัวคนจะไม่ทราบ ว่าเขาเป็นพวกอันธพาลไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถ เด็กหญิงผูกผมแกละยังคงบ่นกระปอดกระแปดหิมะค่อยๆทับถมหนาขึ้นนอกศาลา นางกอบขึ้นมาปั้นเป็นลูกหิมะขนาดใหญ่ คิดปาใส่คนเอ้อระเหยลอยชายหน้าชิงชังให้ถึงชีวิตสักครั้ง แต่วิ่งมาอย่างรีบร้อน กอบกับลูกหิมะหนักอึ้ง ขั้นบันไดมีหิมะสะสม ทำให้ลื่นพรวดเดียวหน้าขมำ บุรุษหนุ่มผมขาวที่หันหลังให้นาง ลอบยื่นขาออกมารองรับหน้าผาก หยุดท่าขมำของนางไว้ เด็กหญิงรู้สึกเสียหน้าต่อหน้าเพื่อนเล่นคว้าขาของบุรุษหนุ่มผู้นี้ไว้ได้ก็อ้าปากงับ เขากระโดดหมุนตัวค้อมเอวลงมาบิดหูนาง หนึ่งผู้ใหญ่หนึ่งเด็ก ไม่มีใครยอมใคร จ้องตากันว่า เขาจะคลายมือก่อนหรือนางจะคลายปากก่อน เด็กหญิงไม่อาจทนเจ็บ สองตารื้นแดง เป็นฝ่ายยอมแพ้ก่อน ยังคงถูกคนอันธพาลหยิกแก้มหนึ่งครั้ง นางเสียใจเหลือแสน ร่ำไห้ราวกับถูกโจรเด็ดบุปผาพรากพรหมจรรย์สตรีสวมชุดคลุมขนจิ้งจอกต้องวางแมวลง ลุกขึ้นมาโอบกอดนางไว้แนบอก ถึงได้ดีขึ้นมาหลายส่วน ฉีเสินเช่อทอดถอนใจ ตนเองมาแสดงท่าทีหึงหวงกับบุรุษป่าเถื่อนเช่นนี้ ช่างน่าขันนัก เพียงแต่ไม่พอใจที่ถูกคนผู้นี้เอ่ยวาจาไร้มารยาท ฉีเสินเช่อถามเสียงเรียบว่า วาจาเหลวไหล ทำให้ชื่อเสียงอันดีงามของผู้อื่นเสียหาย ไหนเลยเป็นพฤติกรรมของชายชาติบุรุษ คาดไม่ถึงคนอันธพาลนั่นจะหรี่ตาเอ่ยปากทำร้ายคน ข้าแค่มือเดียวก็สู้กับวิญญูชนเรียบร้อยสุขุมอย่างเจ้าได้500คน เจ้าว่าข้าเป็นชายชาติบุรุษหรือไม่ เด็กหญิงในอ้อมกอดอีโย่เวย แม้เห็นบุรุษผู้นี้เป็นศัตรูตัวฉกาจ แต่มีแค้นก็ชำระ นางเองก็ไม่ได้ประทับใจในตัวฉีเสินเชอ บิดามารดาของนาง ซึ่งเป็นมหาบัณฑิตในสถานศึกษาสร้างอิน มักวิพากษ์วิจารณ์เขาอย่างลับๆไม่ชอบการเสแสร้งวางมาดสูงส่งของฉีเสินเชอ กรอกหูนางเข้าบ่อยๆ เด็กหญิงก็ไม่เห็นดีในตัวฉีเสินเชอ พอได้ยินคนแปลกหน้าทำให้ฉีเสินเชอได้อายก็แอบหัวเราะลอบชูนิ้วหัวแม่มือให้ ฉีเสินเชอยิ้มกว้าง สามัญชนบันดาลโทสะ ก็แค่โลหิตของข้าและศัตรูสาดกระเซ็นในเหตุการณ์ มีบุญคุณต้องทดแทนมีแค้นต้องชำระเช่นนี้ ไม่มีประโยชน์ต่อเรื่องแผ่นดินเรื่องใต้ล่า บุรุษอันธพาลยังคงวาจาหยาบกระด้าง ในศาลามีเราสองคนที่เป็นบุรุษ ข้าซัดสามขาของเจ้าหักสะบั้นยังกล่าวอันใดถึงวางแผนในกระโจมเอาชนะไกลพันลี้ เด็กหญิงผูกแหละเงยหน้าถามเสียงเบา พี่อีคางคกสามขานั้นข้าเคยได้ยิน ฉะไหนถึงมีบุรุษสามขาอีกเล่า อีโย่เวยลูบๆศีรษะนางสายหน้าไม่ตอบ นิ้วหนึ่งของฉีเสินเช่อลูบด้ามกระบี่ช้าๆยิ้มหน้าตาอ่อนโยนเอ่ยว่า คุณชายท่านนี้หนึ่งมือสู้ฉีเสินเช่ออย่างข้าได้500คนจริงหรือ คนผู้นั้นเผยสีหน้าหนักอึ้ง เอ่ยถามเสียงทุ้ม เจ้าคือฉีเสินเช่อหรือ ฉีเสินเช่อที่ไม่สบตากับอีโย่เวย ยกยิ้มมุมปาก ในที่สุด ก็เผยความเย่อหยิ่งที่มีมาตั้งแต่เกิดของลูกหลานตระกูลผู้มีอำนาจบารมีออกมาให้เห็น หากเอาแต่อ่อนข้อให้เจ้าหมอนี่ ด้วยท่าทีวิญญูชนที่แสดงต่อหน้าผู้อื่น อาจถูกท้าทายไม่จบไม่สิ้น แต่ไหนแต่ไรมา ฉีเสินเช่อถนัดชำนาญการลงยาถูกโรค รู้ดีว่าพวกน้ำครึ่งถังลอยล่องไร้รากแบบนี้ พอมีเงินมีอำนาจเล็กน้อยเข้าหน่อยก็ไม่เห็นผู้ใดในสายตา รู้จักแต่รังแกคนอ่อนแอกว่าเกรงกลัวคนแข็งแกร่ง ไม่เจ็บเสียบ้างย่อมไม่หลาบจำ ฉีเสินเช่อดังปลาได้น้ำในสถานศึกษาสร้างอิน เป็นเพราะคบค้าอย่างลืมอายุกับมหาบัณฑิตหลายท่าน นอกจากตัวเขาเองจะมีความรู้ความสามารถลึกล้ำแล้ว อีกหนึ่งสาเหตุที่สำคัญก็คือ สกุลฉียังคงเจริญงอกงามดังเดิม หลังจากซีชูซึ่งเปรียบเป็นตึกใหญ่พังทลาย คาดไม่ถึงว่าหมอนั่นเพิ่งเอ่ยด้วยน้ำเสียงจริงจังก็เอ่ยสืบเนื่องว่า ชื่อฉีเสินเช่อหรือเพิ่งเคยได้ยินเป็นครั้งแรก ชื่อดียิ่งแต่คนไม่ได้เรื่อง เด็กหญิงผมแกละได้ยินแล้วก็อดกุมท้องหัวร่อลั่นไม่ได้ เกรงว่าใต้ฟ้าจะไม่วุ่นวายหัวร่อไปดิ้นไปในอ้อมอกของอีโย่เวย รูปเคารพปั้นจากดินแฝงเพลิงสามส่วน ฉีเสินเช่อ ถูกปรามาสหลายครั้งหลายหนต่อหน้าสตรีที่หมายปอง ก็ดีดนิ้วใส่กระบี่ เอ่ยเสียงเย็นชา เคยได้ยินชื่อฉีเสินเช่อหรือไม่ไม่สำคัญ แต่กระบี่พกที่หว่างเอวนามว่าอรชร มาจากสระกระบี่ตงเยี่ย พอจะมีชื่อเสียงอยู่บ้าง ไม่ทราบคุณชายท่านนี้เคยได้ยินหรือไม่ คนผู้นั้นเก็บท่าทีไม่ยี่หร่าต่อโลก ยิ้มพลางถามเสียงเบา ม้าโคไม้ของหลี่ฉุนกัง ปรภพของหวงเจิ้นถู จริยราชันของสกุลอู ทรราตการของหลูไปเจีย ล้วนเคยได้ยิน อรชรเด้อ สติรูปร่างอรชรอ่อนแอนเคยพบเห็นมามาก ลูกคำมาก็ไม่น้อย ฉีเสินเช่อโมโหจนหัวรอ ไม่คิดต่อปากต่อคำ คิดชักอรชรออกจากฝัก จัดการคนไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ ในตอนนี้เอง อีโย่เวยก็ถอนหายใจกล่าวว่า เลิกเล่นได้แล้ว ฉีเสินเช่อมึนงง อีโย่เวย ซึ่งแต่ไหนแต่ไรมาไม่ร้อนไม่หนาวกับเขา เอ่ยเสียงเบาว่า คุณชายฉี ขอแนะนำว่าอย่าออกกระบี่ จะได้ไม่หาเรื่องอัปยศใส่ตน คราวนี้กลับกลายเป็นฉีเสินเช่อดังเผชิญหน้ากับศัตรูตัวฉกาจ ศาสตร์กระบี่ของเขานับว่าเป็นยอดในสถานศึกษาสร้างอิน อาจารย์อียังใช้คำว่าหาความอัปยศใส่ตน ทำให้ฉีเสินเช่อมึนงง จิตใจดึงดันคิดจะต่อสู้ จึงมาลายหายไปกว่าครึ่ง ที่สำคัญตอนนี้คือหาบันไดลงออกจากศาลาแห่งนี้ไป ดีที่บุรุษหนุ่มผมขาวกล่าวว่า คนและกระบี่ไม่นับประสาอันใด แต่สายตาไม่เลว ทว่าขอเตือนสักคำ ต่อไปอยู่ให้ห่างอีโยเวย ข้าจะไม่คิดเล็กคิดน้อยกับสกุลฉีแล้ว กล่าวประโยคนี้จบ คนผู้นี้ก็เฉียดไหลผ่านไป สองนิ้วคีบอู่ไม่เหนียง ซึ่งในสถานศึกษาสร้างอินมีชื่อเสียงยิ่งกว่ากระบี่อรชร โยนมันออกไปนอกศาลา แมวขาวคลุกหิมะขาว ทำเอาทุกคนตกตะลึงพึงเพลิด อีโยเวยที่รักและถนอมสัตว์เลี้ยง เพียงแค่ถลึงตาใส่อย่างโมโห ไม่ได้เอ่ยปากตำหนิ ฉีเสินเช่อได้แต่หาทางลงให้ตัวเอง ทิ้งวาจาไว้ว่า กระทั่งสกุลฉีคุณชายก็ไม่เห็นอยู่ในสายตา ฉะนั้นข้าร้างตารอชม เด็กหญิงผมแกละจ้องคนบ้ากามไร้ขื่อไร้แปรเขม็ง เห็นเขานั่งลงข้างๆพี่อีแล้วยิ้มให้ตน จอมยุทธหญิง วิชาหมัดมวยร้ายกาจไม่มีใดเทียบ โปรดหลีกทางให้ข้าน้อยกับพี่สาวเจ้าสนทนากัน ได้หรือไม่ เด็กหญิงเอียงศีรษะขบคิด ผละออกจากอ้อมแขนอันอบอุ่นของอีโย่เวย โบกมือเล็กน้อย เหมือนแม่ทัพออกคำสั่งอนุญาตแล้ว ก่อนกระโดดโลดเต้นออกจากศาลาไป ออกจากศาลามาแล้ว ศีรษะเล็กๆก็มารวมกลุ่มกัน ซุบซิบวิพากษ์วิจารณ์ เด็กชายที่เด็กหญิงเตะขา แต่เขาไม่คิดแค้น วิ่งปูเลงปูเลงมานั่งยองลงด้วย เห็นนางตีหน้าบึ้งใส่ ก็แซงยิ้มปะหลอก เด็กหญิงแค่นเสียงเฮ่อใส่ ก่อนสะบัดหน้าหนี แต่มุมปากลอบยกยิ้ม เด็กหญิงอีกคนที่ใฝ่ฝันว่าหากเติบใหญ่แล้ว หากไม่ใช่ฉีเสินเช่อนางจะไม่แต่งด้วย บัดนี้ออกหน้าเรียกร้องความเป็นธรรมให้ฉีเสินเช่อ เจ้าหมอนั่นเป็นใครกัน ฉะไหนถึงไร้มารยาทเช่นนี้ คุณชายฉีต้องไม่อยากถือสาเขาแน่ๆ ไม่อย่างนั้นด้วยวิชากระบี่ของคุณชายฉี หนึ่งกระบี่ได้เล่นงานเขาตกทะเลสาบไปแล้ว เด็กหญิงผูกแหละมองค้อน ไม่ได้ยินพี่อีบอกว่าฉีเสินเช่อออกกระบี่ก็เท่ากับหาความอัปยศใส่ตัวหรอกหรือ เจ้าน่ะดีแต่ลุ่มหลง บอกแต่แรกแล้วว่าฉีเสินเช่อเป็นหมอนข้างปากลาย เจ้าชอบเขาตรงไหน กลอนกวีของเขาก็สหายสุนัขพวกพ้องช่วยกันแต่งให้ ตอนนั้นอาจารย์ศรียังเคยวิจารณ์ว่าเขาไม่ควรค่าสักแดง เด็กหญิงโมโหแต่ไม่กล้าโต้แย้ง เด็กหญิงผูกแหละจู้ปากเอ่ยว่า แม้ว่าคนผมขาวน่าจะผูกแค้นกับข้า ช้าเร็วต้องมีสักวันถูกข้าต่อยตีให้เจ็บสักเที่ยว แต่ตอนนี้ข้าเลื่อมใสอย่างยิ่ง เขาประกาศว่าจะไม่คิดเล็กคิดน้อยกับสกุลฉี ไม่ใช่ไม่คิดเล็กคิดน้อยกับฉีเสินเช่อ เจ้าฟังดูสิ ใจกว้างขนาดไหน เด็กอ้วนท่าทางซื่อๆคนหนึ่ง เอ่ยเสียงฉงน ไม่เหมือนกันหรอกหรือ ท่านพ่อเจ้ามีความรู้อย่างยิ่ง ฉะไหนถึงคลอดเจ้าทึ่มที่วันๆเอาแต่กินอย่างเจ้าออกมาได้ เด็กหญิงผูกแหละท่าทางแก่แดดทุบอักเข้าให้ เด็กอ้วนก้นจ้ำเบ้านั่งลงบนพื้นหิมะ ขอบตาร้อนรืน อยากร้องไห้แต่ไม่กล้าร้อง อึดอัดอยู่นาน เด็กอ้วนก็เอ่ยเสียงสะอื้น แต่วันนี้ข้าแต่งกลอนแล้ว ในสถานศึกษาสร้างอิน เด็กๆเหล่านี้ หากก่อนอายุ10 ขวบยังแต่งกลอนไม่ได้ ก็จะถูกหัวเราะเยาะ เด็กหญิงผูกแกละเบ้ปากเอ่ยว่า ไม่เป็นผายลมสุนัข นั่นยังเรียกว่ากลอนหรือ เด็กอ้วนปาดน้ำตา วิ่งเหยาะกลับบ้านไปฟ้องบิดามารดาแล้ว เด็กหญิงผูกแกละยิ้มเยาะ ดูเถอะดูเถอะ เป็นแบบเดียวกับฉีเสินเช่อ ต่อปากต่อคำไม่ไหว สู้ไม่ไหว ดีแต่แจ้นกลับไปหาคนช่วย เด็กคนอื่นๆต่างสบตากัน ไร้คำพูดจะเอ่ยกล่าว กลางศาลา อีโย่เวยมองเขา ไม่เปล่งวาจา พบกันอีกครั้ง หลังจากกันที่ทะเลสาบชุนเซิน สีเฟิ่งเหนียนล้วงกระดาษแผ่นหนึ่งจากชายแขนเสื้อ ยื่นส่งให้อีโย่เวย เอ่ยน้ำเสียงจริงจังทำลายบรรยากาศอย่างยิ่ง สถานศึกษาซั่งอินมีบัณฑิตผู้หนึ่ง นามว่าหลิวเหวินเป้า เขามอบรายชื่อเหล่านี้ให้ข้า เจ้าดูว่ามีคนที่เจ้าคุ้นเคยหรือไม่ ข้าไม่ใคร่เชื่อคำวิจารณ์ของหลิวเหวินเป้า หากว่ามี เจ้าลองว่ามาให้ข้าฟัง หากตรงกับที่หลิวเหวินเป้าบอกสัก8-9 ส่วน เช่นนั้น คนเหล่านี้ข้าจะเจรจาด้วยมารยาทก่อน หากไม่ได้ผลก็ใช้กำลัง ไม่ว่าจะวิธีใด นำตัวไปเปยเหลียงก่อนค่อยว่ากัน แต่ในเมื่อหลิวเหวินเป้าเลือกพวกเขาแล้ว คาดว่าเป็นชนชั้นมีความรู้แต่กัดกุ้มเพราะไม่สมหวัง น่าจะยินดีไปเป็นขุนนางในเปยเหลียง ส่วนทางอาจารย์ใหญ่ เจ้าไปบอกกล่าวสักคำ หากไม่อยากไปก็ไม่เป็นอันใด สักครู่ข้าจะไปเอง อีโย่เวยถามเสียงเรียบ พูดจบแล้วหรือ สีเฟิ่งเหนียนพยักหน้า นางหันหน้า เอ่ยเสียงเย็นชาว่า ซื่อจื่อเตี้ยนเซี่ยไปได้แล้ว เขานิ่งเงียบไปชั่วการทูบ กล่าวว่า ดี จากนั้นก็ออกจากศาลาไปอย่างเงียบๆ หิมะร่วงตกใส่บ่า ขาวไม่สู้ผมขาว